ชุดไฟครับสปีด40ของจีนนะครับ40เขาเขาบอกว่าอาจ4ีเซลได้40ครับเดี๋ยวจะมาลอง4เซลดูนะครับของจีนนะครับเห็นบอกว่า4เซลใส่ได้ Make in ครับ Lazada มอเตอร์2217 APT 3,002เฮ้ย3 0 0 2นี่ต้องลดใบเลยเนี่ยไม่ต้องลดไม่ต้องลดเดี๋ยวเดี๋ยวเราเล่นเล่นกันครับลองเล่นด้วยครับ อันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับขอลองก่อนลองดูลองดูครับแบตบหน่วงหรือเปล่าอะไรดูขึ้ไหาครับใส่ซีเซลเลยแต่ชุดไฟอะไรดิเอ้ยมันต้องรับได้ไดสัตว์เลยเมคอินลาซาด้า ไม่ต้องกลัวครับใส่เลยเฮ้ยโอ้ยตัดตัดครับตัดเฉยๆโอเคร่อนลงได้ครับเนี่ยเฮ้ยโตัดตัดครับตัดเฉยๆโอเคร <c oughs> <c oughs> okay, ่อนลงได้ครับเ <c oughs> นี่ยร่อนโคตรดีอะ่ะเฮ้ยเมื่อกี้มันรีเซ็ตนะนเ,นดเดี๋ยวเร่งได้ต่อเดี๋ยวมาดู อ่าเดี๋ยวไปดูแป๊บหนึ่งนะครับเอมาแล้วนะครับไม่เป็นไรนะครับเนี่ยมันตัดนะครับเดี๋ยวคาลบิเดตใหม่แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวคาลิเบตใหม่แป๊บหนึ่งสายอสัญญาณอาจจะสั่นหรืออะไรซิฮะฮคาลบิเดตไม่ติดระบบไม่มีระบบไม่มีคาลบิเดต เดี๋ยวร่อนรอนหนึ่งครับอ่ะเมื่อกี้นี่ร่อนเครื่องดับ้ร่อนดีครับร่อนดีครับอ่ามาดูเลยครับไปไหนแล้วเมื่อกี้มันเหมือนเตะกระตุกนะ อืมครับเอาไงดีวะตัดไหมลองได้ครับลองได้ครับมันร่อนอยู่แล้วกระตุกนิดหน่อยนะครับ <S <S 1> <S 1> แต่ว่ายังพอลอันนี้ได้ครับตัดครับ ตัดครับโอเคล่อนสวยล่อนมา,านอยอะครับล่อนลงถนนเลยครับโอเคโอเคล่อนสวยล่อนมาอย <น instrument S 2> <ๆ>อะครับล่อนลงถนนเลยครับล่อนดิก็ก็ถือว่าตัดนะครับหรือจะเป็นที่เราไม่ได้ลดใบไม่รู้ครับเพราะว่าเวลาเราใช้เซลล์เยอะเ,เราต้องลดใบให้เคีมอเตอร์ครับเคีมอเตอร์จะเพิ่มขึ้นตามกระแสะของโวล์ อันนี้40เอไม่รอนะครับนี่ยังไม่รอนี่ครับเนะี่ยแต่เนื่องด้วยว่ามันก็เซฟตัวมันเองได้เยอะนะนี่ผลการทดลองทดลองครับโอเคโอเคครับผม